ขอให้มันสู้จบในยุคเรานี่แหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาเจอครับหมัดเด็ดอีกหนึ่งหมัดครับของภาคีพลังประชาชนครับพบกับอาจารย์ชนะศึกครับพี่น้อง
ครับพี่น้องทั้งหลายครับ เขาบอกว่ายิ่งดึกยิ่งมัน หลากหลายรสชาติทีเดียว ผมหายไปแค่สองวัน ไปธุระป่าปัง ไม่ได้เจอกับพี่น้องคิดถึง แล้วคนที่คิดถึงมากที่สุด อยู่ราชดำเนิน ไอ้หมาเทือก วันนี้มันมาใหม่อีกแล้ว พี่น้องต้องเข้าใจนะ มันบอกว่ามันยกระดับ ยกระดับคือยกขึ้น แต่ไอสัตว์เทือกนี่ไม่ได้ยกระดับอย่างนั้นครับยกลงลงเลยครับ มันยกลงลงทุกวันเขาเรียกว่ายกลงหลุม วันนี้ไปยุเด็กๆนักเรียนนักศึกษา บอกว่าให้เลิกใช้ ซิม เอ ไอ เอส ไอ้เทือกมึงไม่คิดมั่งเลยเหรอ ไอ้สัตว์ไอ้ซิมดีแท็กของมึงอ่ะ เดี๋ยวกูรณรงค์เลิกใช้กันทั้งประเทศมึงจะว่าไง แค่ซิมโทรศัพท์ยังอิจฉาตาร้อนเลยพี่น้องทั้งหลาย เดี๋ยวพี่น้องเสื้อแดงเรา เกิดอารมณ์เครียดขึ้นมาบอกว่าต่อไปนี้ กูไม่เข้าใกล้ช้างก็ได้วะ ไม่เข้าใกล้ลีโอก็ได้วะ เดือดร้อนไหมล่ะ ไอ้สัตว์นี่เรียกว่าเอาทุกเรื่อง เอาทุกดอก พี่น้องทั้งหลายครับ วันนี้ ไอ้เทือก มันจนแต้มแล้วพี่น้อง มันจนแต้มแล้ว มันหลอกใครไม่ได้ วันนี้ม็อบมันมีหลักพันแล้วครับ เพราะฉะนั้น พอเหลือหลัก หลักพัน ต่อไป จะเหลือหลักร้อย พี่น้องลองคิดสิครับ ว่าไอ้เทือก มันจะไปอยู่รูไหน มันจะไปอยู่หลุมไหน มันจะหมดแล้วครับพี่น้องทั้งหลาย วันที่ยี่สิบ ขอฝากไปยังศาล ศาลส้นตีนนั่นแหละ ไม่ต้องไปยกย่องแม่มหรอก ฝากไปยังไอ้ศาลเฮียด้วย ถ้ามึง ตัดสิน ว่า สามร้อยสิบสองสสหมดสภาพ พี่น้องทั้งหลายครับ ศาลนั้นมันจะทนได้ไหมนี่ถ้าตีนเสื้อแดงไปเยอะๆมันจะอยู่ได้ไหม หลังคาศาลรั้วศาล มันทำด้วยอะไร เพราะฉะนั้นบอกไปยังไอ้ศาลส้นตีนด้วย มึงอย่ากำเริบเสิบสาร อย่าหลงตัวเอง คนเขาไม่เอามึงแล้วเสือกหน้าด้านอยู่อยู่หาส้นตีนอะไร อยู่ทำไม องค์กรอิสระของพวกมึง มันไม่ใช่องค์กรอิสระเพื่อประชาชน แต่เป็นองค์กรปล้นชาติ ปล้นไปไหนอะปล้นไปไอ้พ่อมึงประชาธิปัตย์ไง พี่น้องครับ วันเวลา กำลังจะพิสูจน์ความจริง กำลังจะบอกความจริงกับพวกเรา ว่าอันไหนที่อยู่ข้างประชาชนอยู่ได้ อันไหน อยู่ห่างประชาชน อันนั้นต้องไป พี่น้อง วันนี้พรรคประชาธิปัตย์ มันสู้ไปอย่างนั้นเองแหละครับ เขาเรียกว่าสู้ไปแบบข้างข้าง ข้างข้างคูคู เหมือนกับพี่น้องเราที่ขึ้นปราศัยเมื่อสักครู่ บอกว่าต่อไป เลิกได้ไหมไอ้แบงก์กรุงเทพแบงก์หาเนี่ย ไม่ต้องไปฝากมัน เลิกให้หมด ลีองลีโอช้างเชิง ถ้ามึงรณรงค์ เอ ไอ เอส กูก็จะรณรงค์ไม่ให้ใช้ดีแท็กเหมือนกัน ของพ่อมึงอะ หุ้นลมอยู่ พี่น้องครับ วันนี้ หน้าตักทุกหน้าตักมันลงมาหมด วันนี้หน้าตักทุกหน้าตักเกทับหมดแล้ว มีอย่างเดียวครับ สุเทพเทือกสุบรรณ บอกไปได้เลยว่าสุเทพเทือกสุบรรณ เลิกอยู่กทม แล้วมึงไปเลี้ยงควายอยู่แถวสุราษฎร์นั่นไป ไปอยู่สุราษฎร์ ไปเป็นคนทำสวนปาล์มทำน้ำมันอยู่นู่น นี่เตรียมแล้วพี่น้อง ได้ข่าวว่าจะเอาไอ้แทน มาลงสอสอแทนมัน เพื่ออะไร เพื่อจะได้ใช้สิทธิ์คุ้มครองตัวเองคดีเขาแพง นี่มันวางแผนขนาดนี้ มากหลายชั้นครับไอ้เทือก แต่ยังมีควายแปดตัวที่ตกหลุมพรางไอ้เทือก ลาออกตาม วันนี้ทำยังไงครับ ควายแปดตัวนั้นวันนี้ ไปนั่งแกะหมัดอยู่ที่อนุสาวรีย์แล้ว ทำอะไรไม่ได้สสก็ลาออก อะไรก็ไม่คุ้มครอง เพิ่งจะนึกได้ โดนหลอก พี่น้องครับ นี่แหละครับ ความไม่จริงใจ ของนักการเมืองรุ่นเดอะ อย่างสุเทพ เมื่อกี้ ไอ้สามสี ไอ้สามสีมันบอกว่ารัฐบาล ต้องถอนให้หมด ถามไอ้สามสีหน่อยได้ไหม มึงใจถอนไปถึงไหนอะ รัฐบาลเขาถอนจนหมดไม่มีจะถอนมึงเสือกจะให้ถอน ถ้าจะให้ถอนอีกก็ถอนของพ่อมึงนั่นแหละ ไอ้สัตว์พูดมาได้ ถ้าแสดงออกถึงความจริงใจต้องถอนให้หมดว่างั้น ก็บอกไปยังไอ้สามสี แกหกสิบกว่าแล้ว อยู่กับร่องกับรอยบ้าง อย่าเลอะเทอะตามตาชวน ตาชวนน่ะเสียคนไปคนหนึ่งแล้วไอ้สามสีมาจะเสียคนอีกตัวหนึ่ง แสดงว่าพรรคฮานี่ มันไม่มีของดีหลงเหลือ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่น้องครับ พ่อเปรม อยู่ไม่นานแล้ว นี่ได้ข่าวเมื่อสักครู่ เขาบอกว่าเวลานี้นอนกระสอบกระแสะแล้ว หายใจจมูกข้างเดียว ไปเร็วๆเถอะตาเปรม ไอ้พรรคประชาธิปัตย์มันจะได้ยุบสักที มันอยู่ได้เพราะตาเปรมนี่นะครับ เป็นไม้ค้ำไม้หลักอยู่ ถ้าสมมติว่าหมดพ่อเปรม ไอ้เทือกก็จบครับ พรรคประชาธิปัตย์จบ พี่น้องทั้งหลาย ไม่ต้องลุมแช่งลุมด่ามันหรอกไอ้คนส้นตีนพวกนี้ แค่ว่าเราบ่นถึงมันทุกวัน มันก็เฉาปากแล้ว มันก็เฉาปากแล้ว นี่มีสอสอคนหนึ่ง ของไอ้พรรคควายประชาธิปัตย์ มันบอกว่าเวลานี้ สาวกทักษิณกำลังเห่าหอน กูบอกมึงได้ไหมไอ้สัตว์หมา กูเห่าหอนเพื่อทักษิณ ก็ยังดีกว่ามึงเห่าหอนเพื่อศพพ่อมึงอะเนี่ย มึงเห่ายังไงก็ไม่ฟื้น ยังไงมันก็ สีแหงพี่น้อง ไม่อยากจะพูดมาก พี่น้องจำไว้ ว่าวันนี้ เราต้องเปิดดวลแข่งกับมันแล้ว ไม่มีคำว่าถอย มีแต่คำว่าเดินหน้า ผมบอกพี่น้อง มันถึงเวลาที่จะเดินหน้าเตะพาหมากไอ้เทพเทือกใช่ไหม เรา ไม่ต้องไปพูดดีกับโจรผู้ร้าย ไม่ต้องไปพูดดีกับพรรคการเมืองเร็วๆถึงเวลาที่จะเดินลุยกับพรรคการเมืองชั่วๆถึงเวลาที่จะโดนลุยกับองค์กรอิสระที่กำลังเกะกะระรานอยู่ทุกวันนี้สู้ไม่สู้พี่น้อง สู้ไม่สู้ ถ้าสู้เดี๋ยวเราพร้อมที่จะลุยกับมันสวัสดีครับ